เอาใจสายคาเฟ่ hopping ด้วยการ list 10 คาเฟ่บางแสนบรรยากาศดี นาทีนี้ต้องไปโดนมาฝากค่ะ เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนกำลังวางแผนไปเที่ยวทะเล และอยากแวะเติมพลังความสดชื่น ด้วยเครื่องดื่มแก้วโปรด พร้อมกับถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆอัปโหลดลงโซเชียล จะมีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ลองเลื่อนดู list คาเฟ่ทั้งหมดนี้ไว้ แล้วออกไปฮอปปิ้งกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ Nomisuke Matcha คาเฟ่บางแสนสไตล์ญี่ปุ่น Japanese cozy ที่ให้ความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น แต่อบอุ่น ถ่ายรูปมุมไหนก็ปัง พิกัดอยู่ใกล้หาดวอนภา ไฮไลท์ที่ผู้คนส่วนใหญ่นิยมไปเช็คอินก็คือมุมถ่ายภาพสุดปัง กับภาพทางม้าลายและสัญญาณไฟจราจร รวมถึงตู้กดน้ำหรือม้านั่งสไตล์ญี่ปุ่น แถมความพิเศษของเมนูจากทางร้านก็ให้feeling Japan สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวมัทฉะ ขนมรูปปลาไทยากิ อีกทั้งยังพร้อมเสิร์ฟอีกหลายเมนูความอร่อยให้ลิ้มลอง ทั้งขนมและเครื่องดื่มที่ผสมผสานรสชาติออกมาได้อย่างลงตัว ยังคงอยู่ในโซนหาดวอนภากันต่อค่ะ แต่ขยับมาที่ Triple N Cafe คาเฟ่บางแสนรูปแบบรถกระป๋อหรือ Coffee Truck ที่ตั้งใจบรรทุกเมล็ดกาแฟคุณภาพดี จากเกษตรกรมาชงอย่างใส่ใจสู่แก้วของทุกคน ตัวร้านตั้งอยู่ริมหาดวอนภาที่ควรค่าแก่การไปเยือน โดยจะเปิดบริการยามเช้าถึงช่วงสายๆเท่านั้น เน้นที่นั่งแบบ outdoor พร้อมเสิร์ฟเครื่องดื่มสดชื่นหลากหลายชนิด รวมถึงคัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพดี มา create เป็นหลากหลายเมนูให้เหล่าคอกาแฟ ได้ลิ้มลองความอร่อยไม่เหมือนที่ไหนค่ะ มาต่อที่คาเฟ่บางแสนย่านเขาสามมุก อย่าง Red Temp Coffee ที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของบางแสนกันเลย มีจุดเด่นเป็นประภาคารสีขาว ตัวร้านตกแต่งในสไตล์ไมอามี่บรรยากาศดี อยากเต็มอิ่มกับวิวทะเลแบบพาโนรามา ต้องนั่งโซน outdoor ด้านนอกเลยค่ะ ในส่วนโซนด้านในเป็นแบบบาร์เปิด ลูกค้าสามารถพูดคุยกับบาริสต้าได้ สำหรับกาแฟของทางร้านใช้แบบคั่วกลางสูตรเฉพาะของทางร้าน รสชาตินุ่มหอมกรุ่น ครัวซองก็อร่อย แนะนำไปช่วงเย็นจะชิลมากค่ะ กินเสร็จถ่ายรูปที่จุดชมวิวต่อได้เลย Artery Cafe and Craft ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่บางแสนริมหาดวอนภา location สุด cool ที่มีมุมถ่ายภาพไม่ซ้ำ ตัวร้านโดดเด่นด้วยการตกแต่งโทนสีขาวน้ำเงินสะอาดตา มีมุมถ่ายรูปชิคๆอย่างด้านหน้าร้านที่มีทรายล้อมรอบ ที่มองไปฝั่งตรงข้าม จะเห็นทะเลหาดวอนภา ยิ่งทำให้บรรยากาศชิลเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะ มองไปมุมไหนก็สวย กินเสร็จเดินลงทะเลได้เลย ถ้าไปวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาเปิดบ้านโบราณเกษมสุขสโมสรให้เข้าชมด้วยนะ สั่งขนมและเครื่องดื่มเข้าไปนั่งทานได้ ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ถ่ายรูปสวยบางแสน ก็ลองแวะมาเช็คอินกันค่ะ อีกหนึ่งคาเฟ่กึ่งร้านอาหารริมชายหาดบางแสน ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของโรงแรมบางแสนเฮอริเทจภายใต้ชื่อคาเฟ่โคโค่เป็นคาเฟ่สไตล์อาร์ตเดโคสีสันสดใส ผสมกับลวดลายกราฟิกในแนวย้อนยุคแบบอเมริกันวินเทจ ที่บริการอาหารสไตล์ไทยฟิวชั่น อิตาเลียน ฟาสต์ฟู้ดอีกมากมาย รวมถึงเค้ก ขนมปัง เบเกอรี่ ขนมหวาน และเครื่องดื่มสุดสดชื่นหลาย ๆ เมนูเลยล่ะค่ะ และสำหรับใครที่กำลังหาของฝาก ที่นี่เขาก็มีขนมพายที่มีไส้ต่างๆ ให้ซื้อใส่กล่องกลับไปฝากคนที่บ้านอีกด้วยนะคะ ต่อด้วยออสตินคาเฟ่ คาเฟ่บางแสนบรรยากาศดีตกแต่งได้น่ารักคุมโทน สีขาว clean clean บรรยากาศเหมือนอยู่บนเกาะส่วนตัว แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจี ไม่ว่ามุมไหนๆก็เป๊ะปังเวอร์ อีกทั้งยังมีโซนบาร์สไตล์ติกิที่มาถ่ายรูปได้เก๋ๆ รวมถึงมีที่นั่งเป็นซุ้มสวยๆให้เลือกนั่งได้ตามใจชอบ นอกจากนี้ยังมาพร้อมขนมและเครื่องดื่มรสชาติดี ที่ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีค่ะ ถือว่าเป็นอีกคาเฟ่บางแสนที่เหมาะแก่การชวนคนรักมานั่งทานอาหาร ชมวิวทะเลได้บรรยากาศโรแมนติกสุดๆค่ะ อีกหนึ่งคาเฟ่บางแสนที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตสุดๆ อย่างซีฟู้ดคลับบางแสน จะบอกว่าทันทีที่เราเดินเข้ามาในร้าน คือรีบพุ่งตัวไปเซลฟี่เลยค่ะ เพราะตัวร้านเหมือนยกบาหลีมาไว้ที่บางแสนชัดๆ ใช้วัสดุจากธรรมชาติในการตกแต่งสถานที่ได้อย่างลงตัว ในส่วนอาหารก็มีทั้งอาหารซีฟู้ดสดๆ รวมถึงเครื่องดื่ม มีทั้งแบบค็อกเทลและม็อกเทล แถมมุมถ่ายรูปก็เยอะ พลาดไม่ได้กับมุมยอดฮิตที่เปลนอนอาบแดดเก๋ๆ หรือจะเป็นมุมชิงช้ากลางทะเลโพสท่าเลิศๆ เรียกได้ว่ามาที่เดียวได้ทั้งอิ่มท้องและอิ่มใจกับวิวกันไปเลย มาถึง Hideout Beach Cafe and Bistro ร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ริมทะเลสุดชิล ตกแต่งสไตล์สีขาวริมทะเล ให้อารมณ์เหมือนบ้านตากอากาศ แต่แฝงไปด้วยความทันสมัย มีที่ bean bag ให้นั่งชิลติดทะเล โดยทางร้านจะมีที่นั่งทั้งด้านนอกและด้านใน หลากหลายมุมหลายโซนให้เราเลือก เปิดเพลงฟังยืนปิ้งบาร์บีคิวหอมๆ ลมเย็นๆริมทะเล ฟังเสียงคลื่นซัดฝั่งเบาๆ เพลินดีค่ะ สำหรับเมนูของร้าน ตัวร้านจะขายทั้งอาหารรวมถึงเครื่องดื่มอื่นๆ ที่มีให้เลือกอีกมากมาย เป็นอีกหนึ่งร้านที่ทางชิลไปไหนขอแนะนำ รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาต่อที่คาเฟ่น่ารักสไตล์มินิมอลกับ Open House Cafe คาเฟ่บรรยากาศได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น ตกแต่งในโทนสีขาวสบายตา เมนูที่ห้ามพลาดก็คือขนมญี่ปุ่นอย่างโมจิหยดน้ำ ดังโงะ ซากุระโมจิ และสตรอเบอรี่ไดฟูกุ ที่เลือกความหวานได้ตามใจชอบ ใครผ่านมาบางแสนก็อย่าลืมแวะมาทานขนมกันนะคะ ปิดท้ายด้วยร้านเคลคราว คาเฟ่สุดน่ารักที่ตกแต่งสไตล์ loft ด้วยอิฐโชว์แนวสีส้ม ด้านนอกมีบ่อปลาเล็กๆ รวมถึงมีต้นไม้ใหญ่ที่ให้ความร่มเงา ทำให้บรรยากาศร่มรื่นน่านั่งมากๆค่ะ พร้อมกันนั้นยังมีโรงแคคตัสให้ได้แชร์ภาพสวยๆ แค่ได้มานั่งชิลจิบกาแฟทานขนมก็สดชื่นแล้วล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา